สวัสดีครับ <coughs> FC สวัสดีครับ วันนี้ก็เดินทางมาพิษณุโลกนะครับ ว่าจะมา ซื้อนางพญาเท่าไหร่วันดีเดียว ดิวดิววัดหนังนะศิษย์มีครูหมูมีมัน นะครับศิษย์มีครูหมูมีมัน <laughs> ก็ ก็ไม่มีอะไรครับเดินทางมาพิษณุโลกว่าจะมา ดูพระสักองค์หนึ่งนะแล้วก็จะมาทำธุระกับลูกชายด้วย นะก็ จะต้องกลับพรุ่งนี้ครับกลับพรุ่งนี้ นะครับแต่ก็อย่างนี้แจ้งสถานการณ์การเดินทางมานิดหนึ่งนะครับ ช่วงนี้นะครับช่วงนี้เนี่ย ด่านเยอะมากเลยนะครับด่านเยอะมากไม่ว่า วันนี้ผมเดินทางมาจากกรุงเทพเนี่ยนะ นี่ยังไม่ถึงพิษณุโลกก็ผ่านมาแล้ว สามด่านนะฮะสามด่าน นะ ด่านคือเดี๋ยวนี้เขาไม่ไม่ไม่ ไม่ส่งนน่าจะไม่ส่งใบไอ้ใบสั่ง ขับความเร็วเนี่ยไปที่บ้านแล้วมั้งตั้งด่านแล้วก็จับแล้วก็ปรับเลยเช่นเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนู้นที่ผมไปเชียงใหม่นะฮะผมไปเชียงใหม่นะครับก็ไปโดนด่านที่แม่พริกก่อนก่อนถึงแม่พริกอะนะตั้งแล้วก็จับปรับเลยนะขับความเร็วเอ่อร้อยกำหนดไว้ร้อยยี่สิบแต่นี่ขับมาวันนั้นยอมรับว่าร้อยยี่สิบสองนะครับ อ่าไม่เจรจาครับปรับห้าร้อยเลยนะครับก็เลยอยากจะบอกว่าตอนเนี้ยด่านในประเทศด่านต่างจังหวัดเนี่ยเยอะมากนะครับขับรถต่างจังหวัดระวังนะครับความเร็วเนี่ยนะเขาจำกัดความเร็วเก้าสิบร้อยหนึ่งแค่นี้เองนะครับเดี๋ยวเขาเขาจับแล้วเขาไม่คุยนะครับเขาเขาให้เราไปเสียค่าปรับอย่างเดียวนะครับก็อยากจะเตือนนะครับตอนนี้มุ่งหน้ามาพิษณุโลกนะตอนเข้ามาสุพรรณเนี่ยเส้นสุพรรณก็เจอไปแล้วหนึ่งด่านพอดีขับมาไม่เร็วนะครับแล้วก็มา มาถึง ตรงชัยนาทก็อีกหนึ่งด่านนี่มุ่งหน้าเข้าพิษณุโลกเนี่ย ขาเข้าก็เจอมาอีกหนึ่งด่านนะแล้วก็มองขาไอ้ไอ้ขาเข้าพิษณุโลกเจอมาอีกหนึ่งด่าน เดี๋ยวขาออกเนี่ยก็จะจะเจอพอดี เอ่อขับมาระยะหนึ่งนะขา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 เข้ากรุงเทพก็ ยังมีอีกด่านหนึ่งช่วงนี้ด่านเยอะมากนะก็อยากจะจะบอก FC นะครับขับรถก็ ระวังความเร็วไว้นะครับเพราะว่าเก็บเงินไว้นะครับสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยเนี่ยเก็บไว้ ซื้อนมให้ลูกกินซื้อนมให้ลูกกินนะครับนะเราเถียงเขาไม่ได้นะครับถ้าเราทำผิดเอ่อเอ่อผิดผิดกฎจราจรนะครับนะเขาก็จะจับเราอย่างเดียวนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามกฎหมายไปนะเพียงแต่ผมอยากจะเตือนนะครับว่าอย่าขับเร็วนะครับอย่าขับเร็วด่านเยอะมากครับ นะครับด่านเยอะมากไม่รู้ว่า ตั้งโอ้โหตั้งถี่เหลือเกินช่วงนี้นะวันนั้นกลับจากเชียงใหม่ก็เจอหลายด่านเจอหลายด่านนะครับทั้งไปทั้งกลับนะครับแต่เผอิญไปโดนโดนอยู่ด่านเดียวนะที่ว่าขับเร็วก็ต้องยอมรับก็เสียค่าปรับกันไป นะครับเสียค่าปรับกันไปเราไม่ได้เรื่องเล็กน้อยครับอย่างนี้เราถือว่าเราทำผิดแต่อยากจะเตือนนะครับอยากจะเตือนนะครับใครที่กำลังขับรถเข้าจากพิษณุโลกนะครับจะเข้ากรุงเทพหรือไปนครสวรรค์อะไรเนี่ยท่านจะต้องผ่านด่านที่เลยไอ้มอนทะเลสวนไปมันจะมีปั๊มปตทนะฮะปั๊มปตทอยู่ละแวกนั้นนะครับ ระวังให้ดีนะครับความเร็วนะครับจับความเร็วอย่างเดียวเลยนะครับตอนนี้ นะฮะต้องระวังผมเตือนไว้เลยนะครับเก็บเงินไว้นะครับสามร้อยสี่ร้อยนะครับเก็บไว้ให้ นะเก็บเก็บไว้เติมน้ำมันก็ยังดีฮะดีดีกว่าเสียค่าปรับ นะครับบางทีเดี๋ยวนี้บางทีเจ้าหน้าที่บางทีอาจจะเร็วไปนิดนึงอารมณ์มารวยก็ได้นะบางทีตักเตือนก็ได้แต่ว่าไม่ค่อยตักเตือนแล้วค่อยเสียค่าปรับถ้าเราผิดก็ยอมรับไปแต่เขาไม่ตักตักเตือนได้ไม่ตักเตือนก็ก็สุดแท้แต่ไม่เป็นไร นะใครมีเงินเยอะๆก็ลุยเข้าไปเลยนะครับยอมเสียค่าปรับไปไม่ต้องสนใจ นะครับอยากจะบอกเอาไว้แค่นั้นเองนะทุกคนขับรถก็ระมัดระวังด้วยนะส่วนวันนี้ผมก็มาทำธุระ พิษณุโลกนะครับ ไม่รู้จะกลับทันหรือเปล่าถ้ากลับไม่ทันก็พรุ่งนี้ถึงจะถึงจะกลับนะครับเพราะว่าวันนี้จะมาดูพระสักองค์สององค์แล้วก็จะทำธุระกับลูกชายพอดีลูกเอ่อมาเรียนอยู่ที่นี่นะครับเรียนอยู่ที่นี่นะครับก็ตอนนี้ก็ใกล้ใกล้ถึง เอ่อที่ไอ้มอนอนะลูกเรียนอยู่มอนเรศวรนะครับมอนเรศวรนะครับก็มีบ้านอยู่ที่นี่นะครับ นะครับก็ขอทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่ผมเดินทางทุกคนก็อวยพรให้ผมเดินทางปลอดภัยครับก็ขอบคุณจากใจจริงนะครับสวัสดีมอลเล่ศิษย์สุพรรณ อ่าสุพรรณศิษย์ปู่ทิมนะครับนี่มอลเล่นี่โหเล่นพระจนได้ดีนะครับซื้อบ้านหลายหลังนะครับนะซื้อบ้านหลายหลังสงสัย เอ่ออะไรดีอะซื้อบ้านหลายหลังนี่ใช่อยู่คนเดียวป่ะมอลเล่ <laughs> สวัสดีครับน้องโคราชสวัสดีครับนกน้อย ก็สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ เอาแค่นี้แหละครับเอาแค่นี้แหละครับนะครับก็เตือนไว้นะกับเรื่องขับรถความเร็วนะใครกำลังจะผ่านเส้นทางพิษณุโลกเข้ากรุงเทพหรือว่าจาก นครสวรรค์จะไปพิษณุโลกเนี่ยระวังด่านนะครับระวังด่านโอเคนะครับขอบคุณครับ